พระองค์ยอมสละชีวิตเข้าแลกกับพระโพธิญาณมาจนนับครั้งไม่ถ้วน ทำคล้ายๆอย่างเงี้ยนับครั้งไม่ถ้วน ดังเช่นในพระชาตินี้ที่ทรงเปล่งวาจา ตั้งความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ นึกในใจตอนนั้นท่านเป็นอะไร อาทวน
นึกในใจจะเป็นยา
นึกในใจอยากจะเป็นพระเจ้าเนี่ย
เป็นยาจกเข็นใจ
อ่าเป็นมานพหนุ่มที่ยากจน
ยาจน แบกมารดาในทะเล
ใช่
ครับ
คิดเออเปล่งวาจาชาติแรกตอนเป็น
พรหมกุมาร
พรหมกุมารแล้วมาบวชเป็นฤาษี
ครับ
อาคนี้มา ได้รับพุทธพยากรณ์เป็นชาติแรกเราตัดตอนมาเลย
อ๋อ
ระยะเวลาตั้งแต่นึกในใจผ่านมาสิบหกอสงไขย
ครับ
ก็จะคือเล่ามาคนเป็นจึงโอยาวตายเลยเนี่ย
ครับ
พระบริษัทเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เพื่อสั่งสมพระบารมีให้เต็มที่ ตั้งแต่นึกในใจมาเจ็ดอสงไขย เปล่งวาจาอีกอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกเก้าอสงไขยรวมแล้วเป็น
เก้า สิบหกอสง
จ้าสิบหกอสงไขยเพราะนั้นคำว่าอสงไขยเนี่ยจะมีใช้ เฉพาะ ผู้ที่มีรู้มีญาณ ถึงจะรู้เนี่ย
ครับ
ครั้งหนึ่งนางอินทิราคานธีเคยถามพ่อ
ครับ
พ่อคำว่าอสงไขยเนี่ย จะใช้ยังไงเนี่ย พ่อขนาดเป็นบัณฑิตนะ
ครับ
ก็ตอบว่า ไม่รู้ อสงไขยนี่จะต้อง เข้าถึงวิชาธรรมกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไปรู้เห็นในธรรมกาย
ครับ
จึงคำนวณเป็นระยะเวลามา ไม่งั้นไม่รู้จักหรอกมหากัปเอ้ยอันตรกัปเอ้ยอสงไขยเอ้ย
ครับ
ต้องรู้เห็นได้โดยธรรมกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งมีบุญมาก
ครับ
เป็นแหล่งแห่งความรู้ของเป็นต้นวิชาวิชาธรรมกายตรงนั้นเลยเนี่ยอย่าเพิ่งไปศึกษาที่อื่น ศึกษาพระไตรปิฎกในตู้กับพระไตรปิฎกในตัววิชาธรรมกายที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสอนไว้ก่อน จบแล้วจนกระทั่งจบหมดเลยไม่มีอะไรจะเรียนเออค่อยไป
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจจะไม่ซาบซึ้งแล้วก็ไม่รู้จัก พระคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา
ครับ
ว่าทำไมพระคุณขนาดไหนทำไม ครูไม่ใหญ่ถึงต้องหล่อท่านโดยทองคำ
ครับ
เราไม่มีโคตรเพชรมาแกะนั่น เนื่องจากพระคุณท่านมหาศาลยิ่งใหญ่
ครับ
ทำให้เราเข้าใจอะไรต่างๆได้แจ่มแจ้งขึ้นเพราะฉะนั้นใครยังไม่เข้าใจอยู่ตรงนั้นเนี่ยอย่าไปใกล้เกลือกินแกลบนะ ใกล้เกลือเนี่ยควรกินก๋วยเตี๋ยวเลย
ครับ
อร่อย ไปเรียนซะ นี่เพราะรักดอกจึงบอกให้พระครูไม่ใหญ่กับศิษย์เก่า
ครับ
มีความรักในสำนักเดิมมาก
ครับ
เอามาแตกเป็นสาขาก็ต้องการจะขยายวิชาธรรมกายนี่แหละ
ครับ
ให้เป็นที่พึ่งในชาวโลก จนถึงอสงไขยที่สิบเจ็ดในมหากัปที่นับไม่ถ้วนนี้ มีมหากัปอันประเสริฐชื่อว่าอันนี้ต้องจำนะ
ครับ
สารมันดกัป เราเคยผ่านมา สารมันดกัปมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น สี่พระองค์ กี่พระองค์
สี่พระองค์
กี่พระองค์จ๊ะ
สี่พระองค์
สี่พระองค์เรียกกัปนั้นว่า
สารมันดกัป
สารมันดกัปถูกต้องจ้ะ กัปนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ลงท้ายคำว่ากร กอไก่รอเรือกรกรกร หนึ่งพระตัณหังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า เดี๋ยววันหลังจะเขียนให้ดู
ครับ
สองพระเมธังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
สามพระสรณังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
เนี่ยจะต้องเขียนมาให้ดู
ครับ
จะได้สะกดได้ถูก อย่างตันหังกรเนี่ยพระองค์แรก ตอต่อมแห่งกาศนอนเนนหอหีบแห่งกาศงองงูกอไก่รอเรือ
ครับ
พระตันหังกร สองพระเมธังกรกสระเอมอม้าทอทงแห่งกาศงองูกอไก่รอเรือ
ครับ
สามพระสรณังกรก็สอเสือรอเรือนอนเนมแห่งกาศงองูกอไก่รอเรือ
ครับ
สี่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทอทหารสระอีปอปาแมงกาศงองูกอไก่รอเรือ พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมโพธิสัตว์ของเรา ได้พบพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์แล้ว
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ ไม่ได้รับเลย เพราะเหตุที่ บารมียังไม่เต็มเปี่ยม
ครับ
แม้ปรารถนาพุทธภูมิมาแล้วเนี่ย นึกในใจเปล่งวาจาสิบหกอสงไขยมา
ครับ
ถึงกับที่อสงไขยที่สิบเจ็ดเนี่ย พบสามพระองค์บารมีไม่เต็มนี่ ไปทำบุญแล้วตั้งความปรารถนาเปล่งวาจานะ
ครับ
ท่านเฉยๆนะ
อ๋อ
ท่านก็ ให้ศีลให้พรกันไปหรือไม่ก็เทศธรรมว่า
ครับ ครับ
ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรต่างๆจะได้อานิสงส์อะไรต่างๆ
ครับ
เพราะบารมียังไม่เต็มเปี่ยม เมื่อบารมียังไม่เต็มเปี่ยมเนี่ย ยังไม่มีสิทธิ์ได้รับบรรจุตำแหน่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ท่านก็จะไม่ เขาจะดูพุทธการกธรรมนะ แต่พอมาถึงในพระองค์ที่สี่คือพระ
ทีปางกร พุทธเจ้า
ทีปังกรพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
เป็นครั้งแรกที่พระบรมศาสดาพระบรมโพธิสัตว์ของเรา ได้รับพุทธพยากรณ์เห็นไหม
ครับ
บารมีมาเต็มเปี่ยม ใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้
ครับ
เรื่องก็มีอยู่ว่า ย้อนหลังจากภัทรกัปนี้ไปอีกสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป คือณ ปัจจุบันนี้
ครับ
ถอยหลังไป
ครับ
สี่อสงไขยแสนมหากัปบวก สองพันห้าร้อย กว่าปีนั่นแหละ
ครับ
ณพระนครอมรวดี ซึ่งเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวน้ำซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของผู้มีบุญ